สวัสดีครับทุกคนและกลับมาพบกับช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมกับในช่วง Review Series and Movie นะครับเย้ ก็อันนี้คือหลังจากที่ผมดูจบแล้วนะครับผม 47 EP episode หรือ 47 ตอนนะครับของสำหรับอนิเมะนานะครับผมก็อย่างที่ผมแบบได้รีวิวไปแล้วนะครับผมจะแปะวิดีโอไว้นะทุกคนก็คือ ผมอ่านมังงะมาก่อนนะครับผมอ่านหนังสือการ์ตูนของนานะมาก่อนแล้วจากนั้นก็ข้ามไป live action เลยนั่นก็คือเป็นแบบเวอร์ชันคนแสดงก็คือเป็นภาพยนตร์เป็นหนังนั่นเองนะครับผมซึ่งผมอะตลอดเวลาเป็น10กว่าปีเนี่ยผมไม่เคยดูเลยนะครับอนิเมะของนานะมาก่อนเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่ก็อ่านหนังสือเสร็จก็ข้ามไปดูหนังแบบภาพยนตร์ไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ Netflix มากครับเอามาลงครบทุกตอนเลยนะครับ47ตอนทั้งหมดนะครับที่จริงแล้วอะตอนนี้มังงะหรือหนังสือการ์ตูนอะมันมีมากกว่านั้นแล้วแต่ว่าอนิเมะกับหนังอะก็คือถูกเอามาสร้างแค่นี้เท่านั้นเองประมาณนี้นะครับผมยังไม่มีการสร้างเพิ่มหรือใดๆเพราะว่าหนังสือการ์ตูนก็ยังไม่มีการเขียนต่อนะครับตอนนี้ผมก็ยังรออยู่เหมือนกันนะแล้วก็จะบอกว่า ต้องขอบคุณ Netflix มากๆเลยนะครับที่เอามาลงเพราะว่าแบบ มันทุกคนเคยเป็นไหมว่าแบบ มันจะมีบางอย่าง กับในสิ่งที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงออกกำลังกายดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนอ่านมังงะหรืออะไรก็ตามอะที่แบบ ที่พอเราได้ดูอีกครั้งหนึ่งอะหลังจากผ่านไปนานมากแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราชอบอะมันดึงตัวตนเรากลับมาทุกคนมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเวลาผม burn out หรือว่าเวลารู้สึกว่าแบบหมดกำลังแรงกำลังใจในการจะเดินต่อไปในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบในการทำงานหรืออะไรก็ตามอะผมจะกลับมานั่งฟังเพลงผมจะกลับมาดูซีรีส์ที่ผมชอบหรือว่าแบบอนิเมะหรือมังงะอะไรอย่างเงี้ยหรืออ่านมังงะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันก็จะแบบเป็นอะไรที่ฟื้นฟูใจสุดๆเลยอะมันทำให้ผมกลับมามีกำแรงขับดันและพลังใจอีกครั้งหนึ่งอะทุกคนเนาะก็คือเอาคือแฟนอะหรือชีวิตรักอะอันนั้นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนแบบถังออกซิเจนสำหรับผมอยู่แล้วก็คือแบบ ถ้าเกิดผมขาดไปก็คงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจจะฟังดูเวอร์นะทุกคนแต่ว่าผมกับแฟนเราอยู่กันมาเราผ่านอะไรกันมาด้วยกันเยอะมากจนแบบมันกลายเป็นแบบเหมือนชีวิตเดียวกันไปแล้วอะ <chuckles> เป็นแบบคู่ชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เรื่องแรงบันดาลใจแรงผลักดันอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตอะมันยังต้องการอย่างอื่นอีกที่จะเข้ามาเสริมเพราะชีวิตมนุษย์เรามันมีแบบ ปัจจัยหลายๆอย่างนะทุกคนเพราะฉะนั้นไปดูกันนะแบบสุดยอดเลยทำออกมาได้แบบละเอียดพอๆกับมังงะเลยอะประมาณนั้นแหละผมดูแล้วแบบทำให้ผมแบบมีแรงขับดันพลังใจอีกครั้งหนึ่งก็เลยเนี่ยไปหากลับมาทุกคนที่จริงมีเยอะกว่านี้นะทั้งแบบเฮ้ยมีทั้งแบบ ปลอกแขนมีทั้งปลอกคอมีทุกอย่างเยอะกว่านี้เยอะเมื่อก่อนนี้ผมแบบทั้งเจาะคิ้วเจาะปากด้วยอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็แบบห้อยแบบชิน ในเรื่องนานะเลยทีเดียวทุกคนยังไงก็มีอะไรก็มาคอมเมนต์กันนะทุกคนนะว่าคุณชอบเรื่องไหนหรือว่ามีเรื่องไหนที่เป็น